สวัสดีครับ ผมอาก้าวีรกุลนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ผู้ชายเนี่ยหันมาดูแลตัวเองกันเยอะมากๆ และก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ วันนี้เลยมีคลินิกมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ เป็นคลินิกที่ก้ารู้สึกว่ามั่นใจ และเพิ่มความดูดีให้กับตัวเองมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าที่นี่นะครับเขามีทุกอย่างครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเลเซอร์ทำศัลยกรรม หรือว่าทำหัตถการการฉีดต่างๆนะครับ มีครบเลย คลินิกนี้นะครับชื่อว่าสัญชัยคลินิกครับ ตั้งอยู่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่แรกที่เดียวเลย ใครอยากหล่อ ใครอยากดูดี ใครอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ต้องมาที่นี่เลยครับ สัญชัยคลินิกชัยปราการ เป็นผู้ชายก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะครับทุกคน
อันยอง สวัสดีค่ะ ใครที่เป็นสายเกาหลีเนี่ยห้ามพลาดเลย ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เขามีอะไรจะบอกด้วยแหละ ช่วงนี้เนี่ยแอบไปทำหน้ามาที่ซันชัยคลินิกชัยปราการ ก็เลยดูสวยสดใสเป็นพิเศษ คุณหมอมือเบามาก พนักงานบริการดีมากเป็นกันเองสุดๆ และที่นี่เนี่ยเขามีทุกอย่างครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาแนลรีจูรันตัวดัง ถ้าใครที่อยากหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี มาที่ซันชัยคลินิกชัยปราการได้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
กรี๊ดปังมากแม่ก็คือวันนี้นะคะฝ้ายจะมาบอกว่ามีคลินิกเปิดใหม่ที่ชัยปราการนะคะและที่นี่เขาเป็นศัลยกรรมครบวงจรเลยแอบกระซิบคุณหมอหล่อมากแล้วก็มือเบาที่สุดนะคะมีทุกอย่างครบเลยแล้วก็ครบวงจรด้วยใครเป็นสายฝอแบบนี้นะคะหรือว่า taste สายเกาหลีฝ้ายแนะนำมาที่นี่เลยปุยฝ้ายขอแนะนำที่นี่เลยค่ะใครอยากสวยมาที่ซันชายคลินิกมากันเยอะๆนะคะ จะได้สวยแบบนี้ฝอแบบ ถูกใจแน่นอน
สวัสดีค่ะ บีม อุมาวดีปินปา รองอันดับสองมิสแกรนด์เชียงรายปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันนี้บีมก็เข้ามาใช้บริการ อา คิว Sweet Carbon นะคะ หน้าของบีมจะใส หรือผลจะออกมาเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ หลังที่บีมได้ทำเสร็จนะคะ บีมก็รู้สึกว่าหน้าบีมใสและรูขุมกระชับมากขึ้นค่ะ
안녕하세요 ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซันชายคลินิกเวชกรรมนะครับ เดินเข้ามาถึงก็จะมีพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ และเราก็เข้ามากรอกประวัติส่วนตัวนะครับทำการกรอกประวัติคนไข้นะครับ และแล้วนะครับเราก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอนะครับ นี่นะครับ คุณหมอตั้มคนหล่อของเรานะครับ ที่นี่จะใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นการฉีดนะครับ แล้วก็เราก็มาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็ประเมินวิเคราะห์ใบหน้าของเราว่าเราควรฉีดตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างเป็นโซนโซนของ after face นะครับ และแล้วเราก็ขึ้นไปฉีดกันเลยนะครับ คุณหมอก็จะทำการ mark แต้มจุดนะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะฉีดจุดไหนบ้างตรงไหนบ้างนะครับ และแล้วถึงวินาทีที่เราต้องมาฉีดหน้ากันนะครับครับ คุณหมอก็ได้ทำการฉีดโบท็อกซ์ให้เราแล้วพอฉีดเสร็จคุณหมอเขาก็จะสอนนะครับ วิธีการนวดหน้าล้างหน้า วิธีการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีเจ้าเราก็มาพบกับคุณพี่คนสวยเนาะวันนี้คุณพี่คนสวยมาที่ซันชายคลินิกเวชกรรมนะเจ้า มาถึงเราก็จะปาพนักงานต้อนรับแล้วก็จะมีการกรอกประวัติของลูกค้านะคะลงใบ โอ พี ดี เนาะหลังจากที่กรอกประวัติเรียบร้อยนะเจ้าเราก็จะไปพบกับคุณหมอชั้นบนนะคะ ตามไปพอกันเลยว่าคุณพี่คนสวยเขาจะขึ้นไปทำอะไรอย่างเนาะตื่นเต้นขนาด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ของทางคลินิกเรานะเจ้า ทางคลินิกเรามีอย.ทุกตัวเลยนะเจ้า เมื่อคุณลูกค้าขึ้นมาพบกับคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จะทำการเลเซอร์นะคะขนรักแร้ให้คุณลูกค้านะคะ เป็นการทำให้รักแร้ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ขนไหมลดน้อยลงตัวเจ้าพี่คนสวยเปิ้ลได้มีรอยแผลเป็นที่ทำให้เป็นคีลอยด์เนาะเราก็จะฉีดลดรอยแผลเป็นของลูกค้านะคะให้ลดการนูนแล้วก็ทำให้แผลเป็นเรียบเนียนนะคะ ทางคุณผู้หญิงเขาอาจจะมีหลายรอยนะคะ เราก็สามารถทำให้ลูกค้าสวยมามีรอยได้เลยค่ะ ของเรานะเจ้าคุณหมอมือเบามากปี้เขามาเจ็บเลยเจ้าสำหรับใครเตียกสวยมั่นใจนะเจ้า ทางซันชัยคลินิกยินดีต้อนรับเจ้า สวัสดีเจ้า
เป็นไงบ้างคะพร้อมไหมคะ วันนี้มาแก้จมูกกับอาจารย์หมอสมบูรณ์นะคะพร้อมไหมคะเดี๋ยวหันข้างนิดนึงนะคะ นี่ก่อนทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณหมอเขาจะเนรมิตจมูกให้เป็นแบบไหนนะคะ ไปค่ะ
ก็ตามมาตรฐานของจมูกก็คือ closed rhinoplasty แล้วก็คำนึงถึง จุด กดหรือว่าจุดที่มันดันทำให้ภาวะของจมูก อาจจะมีปัญหาหลังจากใส่นะก็จะมี ตามมาตรฐานก็เราต้องคำนึงถึง ตำแหน่งของที่จะวางนะความยาวของซิลิโคน ความหนาของซิลิโคน การแต่งปลายซิลิโคนให้เหมาะสมกับเนื้อจมูกนะครับแล้วก็ทำให้ เหมาะสมให้เป็นธรรมชาติให้มี slope นะ ให้มีแกนที่สวยงามแล้วก็ อยู่นานนะ
คือหลังทำทันทีเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เทคนิคอะไรคะคุณหมอ
Closed rhinoplasty ค่ะ
โค้ช อ๋อสวยมากเลยนะคะ จะลบปลายพุ่งนะคะ